เออถ้าเจอประเภทที่เขาโฆษณาบอกว่าเปลี่ยนมาแล้วนี่ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่น่าสนใจนะ ท่านไปทำเองเปลี่ยนเองหมดอีกเยอะนะครับนะ สินค้าดีๆจาก Facebook Marketplace มีมาให้ท่านเลือกชมได้ทุกๆเวลาที่ท่านต้องการนะครับ กดซับ กดไลค์ และกดแชร์ไว้เลยครับ สภาพสีก็ยังดูดีมากๆเลยนะ แล้วก็สภาพแวดล้อมของรถก็ถือว่าน่าสนใจมากๆ เรียกว่าเห็นปุ๊บก็เข้าขั้นสะดุดตาเลยทีเดียวเชียวแม่สีสันแวววาววิบวับปิ๊งปังเด้งดึงดึงกันเลยทีเดียวนะคันนี้นะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
รถแบบนี้นะครับ ถ้าเราดูดูอย่างดีนะครับ ตรวจสอบอย่างดีละเอียดละออดีแล้วเนี่ยนะ ท่านจะได้รถที่เรียกว่ามาขับที่เรียกว่าสภาพดีมากๆนะ มันช่วยท่านประหยัดในการไป maintenance เบื้องต้นนี่ได้หลายพันนะครับ ถึงหลักหมื่นเลยนะ ถ้าท่านดูเรื่องสีภายนอกภายในเครื่องยนต์ได้ละเอียดถี่ถ้วนแล้วนะครับ Facebook Marketplace มีแต่สินค้าดีๆ ของดีๆ มาให้ท่านเลือกชมทุกวันนะครับ สภาพดีทั้งภายนอกภายในเลยนะครับ ภายนอกนี่เท่าที่เห็นนี่ก็เรียกว่าไม่ต้องไปเก็บงานอะไรเลยนะ ส่วนภายในก็สะอาดเรียบร้อยดีมากๆนะครับ ริ้วรอยความเสื่อมโทรมของอายุการใช้งานรถก็ถือว่าน้อยมากๆ ถ้าหากใช้รถคันเดียวเป็นประจำทุกวันก็ตรวจสอบดูแลหม้อน้ำบ่อยๆนะครับ น้ำแบตเตอรี่ด้วยนะ แบตเตอรี่เดี๋ยวนี้ยุคนี้สมัยนี้นี่ก็เป็นกึ่งแห้งนะครับ กึ่งแห้งก็คือไม่ต้องเติมน้ำแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่นะครับ มันต้องมีนะครับ เขาจะแปะสติกเกอร์ไว้ข้างบนบังเอาไว้อยู่ ถ้าเราไม่ได้ถามช่างไม่ได้บอกเนี่ยเราไม่รู้นะ จริงๆท่านยังต้องตรวจมั่งนะ เดือนหนึ่งดูสักทีนะก็จะมีอยู่รูเดียวให้ตรวจน้ำนะ แล้วก็คอยเติมนะครับ ระวังไว้ด้วยนะ